สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ค่ะวันนี้เป็นวันที่ราหูย้ายนะคะ เอออาจารย์อ่ะเคย เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องราหูนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าเพราะว่าราหูเนี่ยก็เป็นธาตุลมนะคะไม่มีอะไรรุนแรงนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็เจอกับตัวเองนะคะ ก็เลยอดมาเตือนกันไม่ได้นะคะเพราะว่า ราหูจะอยู่ยาวไปถึงปีหกแปดเลยนะคะประมาณกลางปีเออน่าจะประมาณเดือนพฤษภานะคะ อืม มันก็จะมีผลกระทบต่อ เออเรียกว่าถ้าราศีมีนก็คือโดน ตรงๆเลยนะคะคือทับลักษณ์แล้วก็มีราศีกันที่เล็งเล็งเอ่อในในภพปัตตนินะคะเป็นพินทุบาทอันนี้ก็อันตรายหน่อยนะคะสองราศีนี้ให้ระวังนะคะทีนี้ การป้องกันมันก็มีนะคะจริงๆอาจารย์ก็ แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะก็ได้ไปไหว้ พระนอนนะคะซึ่งพระนอนของพระนอนที่เป็นพระประจำวันของวันอังคารนะคะเขาเชื่อกันว่านะคะในพุทธประวัติเนี่ยก็พระพุทธเจ้าเนี่ยเผชิญ แล้วก็ พระราหูเนี่ย ก็เกรง เกรงกลัว ทีนี้ในพุทธประวัติเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เผชิญกับ ราหูซึ่ง รู้สึกว่าจะไม่มาดีนะคะพระพุทธเจ้าก็เลยแปลงกายเป็นพระนอนองค์ใหญ่มากเลยนะคะ ในปางนั้นนะคะเขาก็เรียกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะปางโปรด อสุรินทราหูซึ่งทำให้ราหูเกรงกลัวนะคะแล้วก็เชื่อกันว่าถ้าเราได้บูชาได้ไปไหว้พระพระนอนเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราแคล้วคลาดจากราหูก็ลองดูนะคะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะถ้าใครเนี่ยเอ่อเกรงพลังของราหูนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ ใส่เสื้อผ้าสีดำนะคะแต่ว่าราหูเนี่ย จะว่าร้ายมันก็ไม่เชิงนะคะเออเวลาบทราหูจะดีเนี่ย เราก็จะมีเขาเรียกว่าเอ่อมี มีลาภผลน่ะที่เข้ามาอย่างไวนะคะให้ดูภาพวัดโพนะคะอ่าจริงๆเนี่ยนะคะเป็นวัดที่เราเอ่อได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัย น่าจะเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์แล้วแต่ว่าเราเอ่อรู้สึกว่ามันใกล้ตัวแต่จริงๆอาจารย์นะอยากให้ไปไหว้กันนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เอ่ออยู่ในวัดเยอะมากเลยค่ะโดยเฉพาะพระนอนนะคะอยากจะถ้าใครยังไม่เคยไปไหว้นะคะในช่วงนี้ถือโอกาสเลยนะคะดีมากเลย ลืมเล่าเลยก็คือว่าเหตุใดพระราหูถึงได้เกรงกลัวพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้แปลงพระกายเป็นองค์ใหญ่มากเลยนะคะคือเรียกว่าข่มขวัญราหูทำให้ราหูเนี่ยก็ถอยไปนะคะแล้วก็เรียกว่าเอ่อยอมแพ้ค่ะอ่าทีนี้ ลืมเล่าไปอีกบทบาทหนึ่งของราหูก็คือว่า เอ่อราหูเนี่ยจะให้โภคทรัพย์ซึ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะรวดเร็วแบบที่ว่าเราอะไม่ทันคาดคิดอย่างเช่นคนที่เอ่อได้โชคลาภจาก เอ่อ หวยจากลอตเตอรี่หรือขายที่ได้อันนี้ก็เป็นโชคจากราหูเหมือนกันนะคะลองดูเอ่อแล้วก็เราอย่าไปเชื่อตรงที่ว่าไหว้ราหูไม่ได้นะคะสำหรับอาจารย์แล้วเนี่ย ไหว้เถอะค่ะราหูเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เป็นอสูรร้ายขนาดนั้นนะคะการที่เราไหว้ ราหูเนี่ยก็ มันจะดีตรงที่ว่าถ้าเราเจอภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะ ทำให้จากร้ายกลายเป็นดีหรือว่าเบาลงนะคะลองดูนะคะการไหว้ราหูเนี่ยนะคะก็เเขาก็มีบอกโดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะว่าไหว้ยังไงเราไม่ได้ไปวัดที่มีพระราหูแล้วก็ไหว้ที่บ้านก็ได้นะคะก็ ลองดูนะทีนี้มีอีกข้อหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำ อ่ามีอีกข้อหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำนะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันดีและเป็นวันที่พระราหูย้ายซึ่งพระราหูเนี่ยจะมา เอ่ออยู่กับเรานานเป็นปีเลยนะคะวันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทุกคนต้องมีกระเป๋าตังค์อยู่แล้วใช่ไหมคะนี่เปิดกระเป๋าตังค์รอทรัพย์นะคะ เปิดอ้ากว้างๆเลยแล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยนะคะอ่าอันนี้จะหาว่าอาจารย์งมงายก็ช่างเหอะแต่ว่าวิธีใดก็ตามนะคะที่ทำให้ทรัพย์มาอย่างไวเนี่ยเราลองดูนะคะไม่เสียหลายแล้วก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะคะที่สำคัญเอ่อเราก็ไม่ต้องไปไหนด้วยไม่ได้เสียตังค่ารถเปิดเปิดซิปเปิดกระดุมไว้เลยนะคะแล้วทิ้งไว้เลยแล้วก็อธิษฐานขอให้พระราหูบันดาลทรัพย์มาให้เรานะคะบางท่านที่เอ่อราหู ทับใน ในเรือนของลาภผลนะคะอย่างเช่นเรือนกระดุมพระเรือนลาภะอันนี้ก็หนักหน่อยนะคะเขาเรียกว่าราหูราหูล้วงทรัพย์อ่าแต่เราอย่าไปคิดว่าเขาล้วงทรัพย์นะคะ ให้เราเชื่อว่าเขาจะไปล้วงทรัพย์ที่อื่นมาให้เรานะคะเปิดกระเป๋ารอเลย <laughs> อย่าหาว่า อาจารย์จะเพี้ยนๆหน่อยแต่อันเนี้ยนะคะมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะถ้าบางท่านที่บางนักเรียนบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ดวงตกหรือว่าอะไรนะคะลองดูอีกทางหนึ่ง ถ้ามีอะไรดีๆนะคะอาจารย์ก็จะมาบอกอีกนะคะแล้วก็ข้อเอ่อคลิปสอนต่างๆในวิในในหัวข้อต่างๆนะคะ ต้องเอ่อบอกว่าบางหัวข้ออาจจะไม่ละเอียดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาแจกแจงในรายละเอียดต่อไปนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยสนใจที่หัวข้อไหนนะคะมาถามส่วนตัวได้เลยนะคะก็ยินดีตอบเลยอาจารย์อยากช่วยทุกคนนะคะเป็นการ สร้างบุญอีกทางหนึ่งด้วยนะคะเป็นการช่วยด้วยวิชาการนะคะเป็นการช่วยด้วย ถ้าบางคนที่กำลังจะเสียตังค์ให้กับ อาจารย์ที่ทำพิธีเกี่ยวกับพวกสายเสน่ห์นะคะอันนี้หยุดเลยนะคะให้เก็บตังค์ใส่กระเป๋าไว้เลยนะคะแล้วก็มาคุยกันนะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะตังค์อ่ะเก็บไว้ดีกว่านะคะเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้บางคนนี่อาจจะมีตังค์เหลือใช้แต่ว่าอยากจะให้เก็บไว้นะคะแล้วก็เก็บไว้แบ่งปันให้คนที่เขาขาดดีกว่านะคะอย่าไปให้พวกที่เอ่อหลอกแล้วก็ต้องเสียตังค์เยอะๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ จะรีบไปทำบุญรับพระราหูแล้วก็กระเป๋าตังมีกี่ใบรีบเปิดรอซับเอ่อรอรับทรัพย์ไว้เลยนะคะทุกคน